อร่อย อร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับรายการ Food Lab ค่ะวันนี้ก็พบกับใบเฟิร์นนะคะ แล้วก็เจ้าปังค่ะ ค่ะรายการเรานะคะก็จะมาทดลองทำอาหารนะคะ โดยใช้สูตรจากชาวเน็ตนะคะ เราก็จะมาลองดูว่ามันจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยกินได้หรือกินไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราก็จะมาทำ
พิซซ่าอะไรนะพิซซ่า พิซซ่าไงอ๋อค่ะวันนี้เราก็จะมาทำพิซซ่านะคะ โดยใช้แป้งขนมปังนะคะ ในการทำซึ่งจากปกติเนี่ยเราจะต้องใช้แป้งพิซซ่าใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาลองเปลี่ยนสูตรกันนิดหน่อย แล้วก็ต่อไปนะคะ แล้วก็ไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ไป
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำขนมปังเนี่ยมากดกลางแผ่นนะคะ เพื่อที่เวลาใส่หน้าพิซซ่าจะได้ไม่หกหรือว่าหลุดออกจากแผ่นขนมปัง แต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะนำซอสมะเขือเทศเนี่ยมาบีบลงบนแผ่นขนมปัง โดยบีบแบบสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปแบบนี้ แล้วก็นำช้อนนะคะมาปาดซอสที่บีบลงไปให้ทั่วแผ่นขนมปังแบบนี้เลย แล้วเราก็นำชีสนะคะมาโรยรอบแรกก่อน โดยชีสที่เราใช้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสกับพาร์เมซานชีสค่ะ แล้วก็ใส่หน้าพิซซ่าตามใจชอบเลย โดยวันนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นฮอทดอกกับข้าวโพด ใส่จุกๆแบบนี้เลย แล้วเราก็นำชีสมาโรยปิดท้ายอีกรอบนะคะ เพื่อเคลือบกันฮอทดอกกับข้าวโพดเนี่ยหลุดออกจากแป้งขนมปัง แล้วก็นำใส่ภาชนะ แล้วก็นำเข้าอบได้เลย โดยวันนี้เราจะใช้หม้อร้อนในการอบนะ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิที่ 180 องศา ใช้เวลา 5 นาทีในการอบ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินมาก
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยดูหน้าตาน้องน่ากินมาก
นี่
แล้วก็เราก็จะมาชิมกันนะคะว่ามันอร่อยหรือว่าไม่อร่อยจะเหมือนพิซซ่าจริงหรือเปล่า
มันจะแซ่บหรือเปล่ามาดูกันดีกว่า วิดู จะบอกว่ายืดแต่มันลดลงเป็นแผงเลย <laughs> น้อง น้องน่าจะโดนลมไปนิดนึงอะเนาะ
ใช้ซ่อมไม่ถนัดนะ
โอ้ มันบ่ได้วะมันบ่ได้อะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะเราล้างมือไปแล้วค่ะ
อร่อย อร่อยอ่ะ
อือหือ
อร่อยไหม
อืม
อร่อย
อร่อยนะ ว่าไม่ได้เด้อ อร่อยจนตกเอาสินะอ่ะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็คือเรากินกันหมดแล้วนะคะ ก็คือมัน
หมดจริง
อร่อยมากใช่ไหม
เนาะ
ต้องไปลองทำตามดูนะสูตรเนี้ยสูตรนี้คือปังจริงไม่จกตาต้องไปลอง
มันแซ่บนะ
ใช่อร่อยมาก
ลอง
เหมือนพิซซ่าจริงเลยแต่แค่แบบเป็นแป้งขนมปัง อ่ะ สูตรนี้ให้เท่าไหร่
ชุดนี้ให้เท่าไหร่หรอ เต็ม10ใช่ไหม สำหรับ จุดนี้ก็เอาไป 9.5 อีก 0.5 ก็มันน้อยไป <laughs> มันน่าจะเยอะกว่านี้
อ๋อเออถ้าทำเยอะกว่านี้ก็คือดี
เนาะ
นี่ให้5เต็มเลยเพราะมันอร่อย
เต็ม10
เออ อะไรอ่ะ เต็ม10เออ เต็ม10
เมาพิซซ่าแหละดู
เออเบอร์อะไรก่อนงง
ออกละ เอออ่ะเข้าไป
ก็คือสรุปก็คือสูตรนี้ดีจริงนะคะ ก็ไปลองทำตามกันดู
มัน work นะมัน work
ใช่มัน work มาก ละเฮียเตง
อยากกินอะไรแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะแบบที่มันเป็นเยลลี่เยลลี่อะมีแนะนำไหม
มีนี่เลยซันสูเยลลี่บุกศูนย์แคลตัวนี้คือดีมากอร่อย
ว้าว
กินแล้วไม่อ้วนด้วยนะ ลองกินไหม
วิต้องเหมาะแล้วแหละเหมาะกับดิฉันมากเลย
มานี่เลยเอารสอะไร
องุ่นค่ะ ว้าว
นี่กินสตรอเบอรี่
อุ้ยซองปุ๊กปิ๊กมากเลยอะ
น่ารักใช่ไหม
พกพาง่ายดีนะ อะไรอะฉีก
กินเวลาไหนก็ได้นะ
ฉีกบีบดูด
อย่า
อุ้ยหอม
แกะไม่ได้
หอมอยู่
แกะไม่ได้
อืมอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆหนึบๆอืม อืม
ก็คือซันสุเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 6 รสชาติกันนะคะก็คือ องุ่นสตรอเบอรี่พีชลิ้นจี่แล้วก็แอปเปิลเลมอนนะคะแต่วันนี้เราเอามาแค่องุ่นกับ องุ่นกับสตรอเบอรี่ใช่เอามาแค่2รสแต่ว่ารสอื่นก็อร่อยนะปังเหมือนกัน
อร่อยทุกรสจริง
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยค่ะซื้อง่ายมาก
หมดแล้วอ่ะขออีกด้วย ยกถุงเลย
สำหรับวันนี้นะคะพิซซ่าที่เราทำเนี่ยอร่อยมากเลยใช่ไหม
เนาะอร่อยมาก
แล้วก็มีขนมหวานอย่างซันสูเนี่ยมาตบท้ายอีกดีมากเป็นมื้อที่อร่อยมาก
เลิศเลอค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใน EP ต่อไปสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายมิมี่มิมี่มองกล้องเลยลูกบ๊ายบายเร็ว